สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนการเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ นะคะ อันดับแรกก็คือให้เรากดเข้าไปในแอป ไลน์ เลยนะ จากนั้นให้เรามาที่หน้าแรกนะคะ ตรงนี้ อ่า พอกดที่หน้าแรกเสร็จแล้ว ของเพื่อนๆจะเห็นคำว่าเพิ่มเพื่อนนะคะ แต่ถ้าไม่เห็นให้เพื่อนๆมากดที่รูปคนแล้วก็มีตัวบวกตรงนี้นะ ของเราก็คือยังไม่มีเพื่อนสักคนเลยนะคะ ถ้ามีเพื่อนแล้วมันจะขึ้นตัวเลขจำนวนเพื่อนตรงนี้นะคะ ข้างหลังคำว่าเพื่อน อ่า เราจะเพิ่มเพื่อนนะคะ เราก็ไปกดที่ตรงนี้ แล้วมันจะมีวิธีการเพิ่มเพื่อนหลายอย่างมาก วิธีแรกนะคะ โดยวิธีการเชิญ เชิญก็จะเป็นตัวบวกแบบนี้นะคะ ลองกดเข้าไปดู อ่า มันจะมีเชิญด้วย เอส เอ็ม เอส แล้วก็อีเมล แล้วก็เป็นการแชร์นะคะ อ่า วิธีนี้จะไม่ได้รับความนิยมนะคะ อันนี้เราจะข้ามไปเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากลองทำก็ลองทำได้เลยค่ะ อ่า วิธีที่สองนะคะ การเพิ่มเพื่อนด้วยการใช้ คิว อาร์ Code ค่ะ ตรงนี้ ก็คือเราจะต้องมี คิว อาร์ Code ของเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มต่างๆก็ได้ คิว อาร์ Code ของกลุ่มนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะ แล้วจากนั้นเขาก็จะถามเราว่าอนุญาตให้ไลน์ถ่ายรูปหรือว่าบันทึกวิดีโอไหม ให้ ให้เราตอบว่า ขณะใช้แอปนะคะ ทีนี้เขาก็จะขึ้นรูปกล้องมาแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนเราอยู่ใกล้กัน เราก็สามารถที่จะให้เพื่อนเปิด คิว อาร์ Code จากเครื่องของเพื่อน แล้วก็ใช้โทรศัพท์ของเราสแกนได้เลยนะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวนะแป๊บนึง อย่างเช่น เดี๋ยวเราจะเปิด ตัว คิว อาร์ Code ของอีกเครื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็มาสแกนแบบนี้ อ่า มันก็จะขึ้นมาเลยว่า ไอ ดี ละ เอ่ย ไลน์ของเพื่อนเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลย แล้วสมมุติว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้กับเครื่องนั้น เราก็ให้เพื่อนเราส่ง คิว อาร์ Code มานะคะ แล้วก็บันทึกลงเครื่องของเรา โดยการที่กดที่ คิว อาร์ Code ค่ะ แล้วก็เลือก เลือกรูปภาพนะคะ ตอนนี้เราเซฟ คิว อาร์ Code ไว้ในเครื่องของเราแล้วนะ แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพตรงนี้ค่ะ เราก็เลือก คิว อาร์ Code ที่เราบันทึกของเพื่อนไปแล้วนะคะ กดเข้ามา มันก็จะเด้ง การเพิ่มเพื่อนให้อัตโนมัตินะคะ แล้วจากนั้นให้เรากดที่เพิ่มเพื่อนค่ะ เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะ กดไปเลย อ่า แล้วมันก็จะขึ้นว่าเป็นการแชท การโทร แล้วก็วิดีโอคอลแล้วนะคะ ก็คือเราได้เป็นเพื่อนกับเขาแล้ว จากนั้นกดกากบาทไปได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปดูนะคะว่า อ่า เพื่อนของเราเข้ามาหรือยังนี่นะคะ เข้ามาแล้ว เพื่อน แล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็มีชื่อเพื่อนตรงนี้นะคะ ไลน์เพื่อนตรงนี้ จากนั้น อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีอื่นกันค่ะ ก็กดไปที่รูปคน แล้วก็ตัวบวกแบบนี้ ต่อไปเป็นการค้นหานะคะ แล้วก็กดที่แว่นขยายค่ะ แว่นขยายตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมีสองวิธีค่ะ ก็คือวิธีที่ใช้ ไอ ดี ไลน์ นะคะ แล้วก็ใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือ สมมุติว่าเพื่อนให้ ไอ ดี ไลน์ มา สมมุตินะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ อ่ะ สมมุติว่าเราพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ของเพื่อนเสร็จแล้ว เราก็กดตรงแว่นขยายค้นหาตรงนี้นะ ชึบ เนี่ยค่ะ ถ้าของ ถ้า เอ่อ มันเป็นไลน์ตัวเดียวกันกับเมื่อกี้นะ ที่เราเพิ่มเพื่อน แต่ถ้าคนละไลน์ มันก็จะขึ้นปุ่มคำว่า ไอเพิ่มเพื่อนขึ้นมานะคะ เพื่อนๆก็กดคำว่าเพิ่มเพื่อนได้เลย แล้วก็แบบต่อมาก็คือใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์มือถือของเพื่อนลงไป แล้วก็กดค้นหาค่ะ พิมพ์เสร็จนะคะ กดค้นหา เนี่ยค่ะ ก็จะมีไลน์เด้งขึ้นมา ถ้าเราพิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ถูกนะ อ่า แล้วก็จากนั้นก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือมันไม่มีปุ่มเพิ่มเพื่อนนะ เพราะเรา เพราะเราได้เพิ่มไปแล้ว แล้วก็กดกลับอีกครั้งค่ะ มันจะอยู่ที่หน้านี้นะ แล้วต่อไปเราสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติก็คือ เป็นการเพิ่มเพื่อนในรายชื่อติดต่อนะคะ ที่เราเมมเบอร์ไว้ในเครื่องของเรานั่นเอง มันก็จะเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ วิธีการก็คือให้เรามากดอนุญาตตรงนี้นะคะ กดอนุญาตแล้วเขาก็จะทำการเพิ่มเพื่อนให้เราอัตโนมัตินะคะ คนที่เราบันทึกเบอร์เขาอยู่ในเครื่องนั่นเอง อ่า วิธีการ อ่า ที่สอนตอนนี้ก็จะมีแบบหนึ่งนะคะ หนึ่งก็คือเป็นการเชิญ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส อีเมล เป็นการแชร์แบบนี้ แล้วสองก็คือ คิว อาร์ Code สามก็คือจะเป็นการค้นหา ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้ววิธีที่สี่ก็คือเป็นการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติค่ะ โดยการมากดอนุญาตตรงนี้นะ อ่า วิธีการเพิ่มเพื่อนคนในไลน์ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ